สถิติอาชญากรรมในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมสูงเป็นอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลก และสูงเป็นอันดับที่ เจ็ด ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำไมประเทศไทยถึงมีสถิติคดีอาชญากรรมที่สูง ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าอาชญากรรมคืออะไร อาชญากรรมคือการกระทำความผิดโดยทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายต่อทรัพย์สินหรือบุคคล เป็นการเรียกการกระทำทางคดีอาญาแบบทั่วไป ตัวอย่างอาชญากรรมเช่น การฆ่าคนตาย การวิ่งราวทรัพย์ การชิงทรัพย์ การปล้นทรัพย์ การทำลายสิ่งของ การลักทรัพย์ เป็นต้นนะครับ ประเภทของคดีอาชญากรรมเนี่ยมีอยู่สองประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง ฐานความผิดต่อชีวิตร่างกายและเพศนะครับ สอง ฐานความผิดต่อทรัพย์ ฐานความผิดต่อชีวิตร่างกายและเพศเนี่ยเป็นการกระทำความผิดต่อร่างกายก่อให้เกิดความเจ็บปวดทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งอาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ สอง คือการกระทำความผิดต่อทรัพย์สิน คือการก่อให้เกิดความเสียหายหรือเป็นการนำทรัพย์ของเจ้าของไปจากตัวเขาไปจากตัวเขานะครับ เช่น การปล้นทรัพย์ การลักทรัพย์ การชิงทรัพย์ การเผาวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับ สาเหตุในการก่ออาชญากรรมเนี่ยมีหลักๆอยู่นะครับ คือเช่น ความเครียดในการใช้ชีวิต การทำงานต่างๆ การทะเลาะเบาะแว้งของคนในสังคม ความอ่อนแอของกฎหมาย เป็นต้นนะครับ ต่อมามาดูสถิติเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนภูมิประเภทคดีอาชญากรรมมีอยู่สองประเภท คือฐานความผิดต่อทรัพย์สิน เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฐานความผิดต่อชีวิตร่างกายและเพศ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แผนภูมิสาเหตุการก่ออาชญากรรม สาเหตุมีอยู่ ห้าสาเหตุหลักๆนะครับ หกสาเหตุหลักๆ คือสังคมเปลี่ยนไป ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความอ่อนแอของกระบวนการยุติธรรม สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จิตใจของผู้คนที่มักขาดสติ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเลี้ยงดูของครอบครัว สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลียนแบบจากสื่อหรือคนรอบข้าง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากความเหลื่อมล้ำ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นแผนภูมิแสดงประเภทฐานความผิดต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนะครับ มี หนึ่ง การทำร้ายร่างกาย ห้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พยายามฆ่า สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ข่มขืนกระทำชำเรา สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฆ่าผู้อื่น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผนภูมิแสดงฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ มีการมีหนึ่งการลักทรัพย์ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉ้อโกง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อื่นยักยักยอกทรัพย์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เสียทรัพย์ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รับของโจร สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันตั้งในปัจจุบันนั้นมีการเกิดคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมมามากมายหลากหลายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผู้กระทำความผิดเนี่ยมีอายุตั้งแต่ผู้สูงอายุถึงวัยเด็กหรือหนุ่มเลย ซึ่งในปัจจุบันนี้มีผู้กระทำความผิดที่อายุน้อยมากๆ ซึ่งทางผู้จัดทำเห็นว่าการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสี่ เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อระบบกฎหมายไทย ซึ่งทำให้ผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยต้องรับโทษในทางอาญา เนื่องจากผู้จัดทำเห็นว่าเด็กที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยมีความรู้เรื่องศีลธรรมอันดีของของสังคมและก็หลักกฎหมายอยู่บ้างแล้ว ดังนั้นเด็กก็ควรจะต้องรับโทษได้แล้ว ต่อมาอีกสิ่งอย่างหนึ่งที่ทางผู้จัดทำเห็นว่าควรมีการส่งเสริมในสังคมไทยเพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรมมากขึ้น อย่าให้อย่าให้มากขึ้น คือการอบรมสั่งสอนหรือว่าอบรมทางจริยธรรม หรือการอบรมสั่งสอนให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่เยาวชนและบุคคลประชาชนทั่วไป ซึ่งหากมีการกระทำเหล่านี้ในสังคม สังคมก็สังคมไทยก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นไป และประชาชนก็อยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขและสบายใจนะครับ